กราบสวัสดีนะครับผู้ติดตามรับชมทางช่อง YouTube Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถเก็บงานใหม่เพิ่งเสร็จ มานำเสนอนะครับ คันนี้รถปี 2011 นะครับ เครื่องยนต์ดูโอนะครับ คันนี้ผมสั่งสี อู่สีนะครับทำเป็นสีแดงมาสด้านะครับ ไฟหน้าสวยๆนะครับบอดี้เดิมๆ คันนี้ออกแนววัยรุ่นนิดนึงนะครับ คันนี้ได้แม็กขอบ 18 นะครับ ยางดีทั้ง4เส้นเลยนะครับ ดูภายในรถสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับคันนี้มีท่อ1ใบนะครับพวงมาลัยพับได้นะครับ ลุกออกแบบสะดวกนะครับ ขอบข้างประตูนะครับ หุ้มมาสวยๆเลยนะครับ เครื่องเสียงมีอัปเกรดมาเล็กน้อยนะครับคันนี้ เป็นจอ2ดินธรรมดานะครับบลูทูธ เชื่อมต่อ บลูทูธผ่านมือถือได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้มีดิฟฟี่4ตัวนะครับ จอกำลังมานะ มีวัดบูธด้วยนะคันนี้ วัดรอบใหญ่นะครับพูดผิด ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องโอเวอร์ฮอนแล้วนะครับคันนี้ เครื่องนิ่งดีนะครับ วิ่งจี๊ดๆเลย ไฟ engine ไม่มีโชว์นะครับ อันนี้คือ รอบแอร์ตัดนะครับ รถเปิดแอร์แล้วนะครับ รอบปกตินะ คอนโซลตรงนี้ก็จะมีรอยๆนิดนึงอยู่นะครับ แต่ไม่น่าเกลียดนะครับ นิดเดียว เบาะเป็นดำด้ายแดงนะครับ ฝ้าด้านบน ใสๆนะครับสะอาด ไฟเพดานเป็น LED นะครับตัวนี้กลางคืนสว่างมากนะ เดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องดูกันนะครับ เดี๋ยวพาดูด้านหลังก่อน คันนี้รถ ท่อดังนะครับ คันนี้ใส่เป็นปลายรถ ท่อซิ่งมานะครับ ดูตัวบอดี้กันก่อนนะครับ ชักไม้ออกมานะครับ น้ำไม่ดันควันไม่มีไหลแน่นอน เจ้าของเดิมโอเวอร์ฮอนมานะครับคันนี้ดูร่องรอยการทำเครื่องมานะครับ เครื่องแห้งๆใสๆเลยนะครับผ่านการโอเวอร์ฮอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากเจ้าของเดิมนะครับ เครื่องนิ่งเดินเรียบดีอยู่นะครับ ท่อก็จะลั่นๆ รถทรงสวยเลยนะครับสีแดงมาสด้าเงาๆเลยพรบต่อให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับคันนี้ขายเพียง 105,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถจอดอยู่ที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับไฟท้ายสวยนะครับ เดี๋ยวผมพาเปิดท้ายดูสักแป๊บ นี่ เครื่องนิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ช่วงล่างจบๆเลยนะครับคันนี้ ช่วงล่างเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์ดีมากนะครับเข้านุ่มๆเลยไม่มีก๊อกไม่มีแก๊กเลยนะครับรถวิ่งจี๊ดๆเลยนะครับ สนใจนะครับโทรเบอร์ 0617700752 นะครับรถจอดที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ ลูกค้าต่างจังหวัดผมมีบริการขับส่งให้ทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวฝากระโปรงลง ดูทรงรถนะครับ รถหล่อนะครับ รถหล่อทรงสวยนะครับ สำหรับสายซิ่งนะครับไม่ควรพลาดนะครับ วิ่ง104 105ชิวๆเลยนะคันนี้ เครื่องโอเวอร์ฮอนมาจากเจ้าของเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้แม็ก18เลยนะครับ แม็กสวยยางดีนะครับ สีใหม่รอบคันติดฟิล์ม 40% นะครับ 40% รอบคันเลยคันนี้ มองจากด้านนอกเห็นดิฟฟี่ด้านในนะครับ ดู body ด้านท้ายกันนะครับดูฝาท้ายก่อนครับ นี่นะ ท้ายสวยนะครับไม่มีชนหนักมานะ ล้ออะไหล่แม่แรงนะครับครบ โช้ค ดูนะเสียง เร่งดังไม่ได้นะครับ ท่อค่อนข้างที่จะเสียงดังเลยคันนี้ รถที่นี่รับประกันการโอนทุกกรณีนะครับ ถึงท่อจะเสียงดังนะครับ แต่ก็ไม่ได้เกินค่ามาตรฐานนะครับ รถขับดีเลยนะครับ ขับจบเลย รายงานตรงๆนะครับ วันนี้ผมไม่ได้พาขับให้ดูนะครับ เป็นเครื่องดูโอแล้วนะครับคันนี้ สนใจสายด่วนมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ รายละเอียดก็ตามที่ลงในคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ